ฮอลแลนด์ตอนที่เจ็ด ผมได้รับการแจ้งว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เด็กนักเรียนจะกลับบ้านหมด ยกเว้นเด็กพิเศษหรือเด็กที่ไม่มีบ้าน เกือบทุกกระท่อมจะปิดหมด ยกเว้นกระท่อม Oblique O B L I C K Oblique ซึ่งจะเปิดให้เป็นที่รับประทานอาหารสำหรับผู้ยังอยู่ในโรงเรียน โดยมีครูเวรดูแลอยู่ เด็กนักเรียนทยอยกลับบ้านตั้งแต่เย็นวันศุกร์ วันนั้นเป็นเวรของครูที่ชื่อเอลล่า เด็กพิเศษที่ว่านั้นชื่อมาเซล เป็นเด็กผู้ชายอายุสิบขวบแล้ว เป็นโรคเนื้องอกในสมองแต่ก็น่ารักดี นอกนั้นยังมีนักศึกษาฝึกงานที่ชื่อเยลลี่ มาร่วมรับประทานอาหารและร่วมคุยกับเราด้วย เขารับไปซื้อเสบียงคือเบียร์และอาหารต่างๆ เช่น ไส้กรอก แฮม เบคอน และของขบเคี้ยวนานาชนิด ผมเลยขอตามไปด้วย เธอก็ใจดี พาผมไปเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ต S U P E R M A R K E T Supermarket พวกเราก็ทานอาหารง่ายๆกัน ได้แก่ แซนด์วิช พาย เบเกอรี่ เค้ก S A N D W I C H Sandwich P I E Pie B A K E R Y Bakery C A K E Cake Sandwich Pie Bakery Cake นานาชนิด ก็กินกันไปสนทนากันไปในเรื่องต่างๆ สนุกสนานกันในวันหยุดงาน ถ้อยทีถ้อยโอภาปราศัยกันด้วยความเป็นกันเอง จนดึกดื่นต่างๆก็แยกย้ายกันไปกระท่อมใครกระท่อมมัน ผมก็กลับไปกระท่อมเอสของผม นอนหลับไหลไปจนรุ่งเช้าวันรุ่งขึ้นเลย เช้าวันเสาร์ผู้อำนวยการฟอนเดอร์สวอนโทรมาบอกว่าบ่ายๆจะเชิญไปบ้าน แต่ตอนเช้านัดกับเยลลี่ เธอว่าจะพาผมไปเที่ยวดูปราสาทเก่าที่เรียกว่า Slot S L O T Slot พอไปถึงก็ได้ยินเสียงดนตรีให้ลั่นไป ปรากฏว่าเป็นการซ้อมดนตรีของนักเรียน ได้ความว่าเป็น Music School M U S I C Music S C H O O L School Music School โรงเรียนดนตรี เยลลี่พาผมเดินชมอะไรต่ออะไรไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงวงดุริยางค์และเสียงอื้ออึงเป็นขบวนรถม้ามาจอดหน้าปราสาทนั้น เยลลี่ อธิบายว่าเป็นการแต่งงานของคนรวยที่จะมาจดทะเบียนกันที่นี่และจะมีการเลี้ยงฉลองสมรส หลังจากพิธีที่วัดแคทอลิก เป็นงานที่ใหญ่โตหรูหราอลังการงานสร้างเช่นนี้เอง ต้องรวยจริงๆจึงจะจัดงานเช่นนี้ได้ ตรงปราสาทนี้ก็เป็น City Hall C I T Y City H A L L Hall City Hall ศาลาเทศบาลเมืองด้วย เยลลี่ จึงบอกผมว่า เราคงเข้าไปชมปราสาทไม่ได้แล้ว เยลลี่ ก็ยังเล่าต่อไปว่าการจัดงานวันเสาร์นี้แพงจริงๆเพราะต้องจ้างพนักงานและเจ้าหน้าที่เป็นพิเศษ เยลลี่บรรยายให้ผมฟังถึงขบวนรถม้า มีแปดคัน มีม้าลากคันละสองตัวรวมเป็นม้าสิบหกตัว เจ้าสาวก็ใส่กระโปรงยาวมากต้องมีเด็กหญิงช่วยกันจับชายกระโปรงกันคนละข้างเดินตามเจ้าสาวไปตลอดเวลา อันนี้เป็นประเพณีโบราณ ผมดีใจมากที่ได้พบเห็นพิธีเช่นนี้จำไว้ไม่รู้ลืมเลยละครับ เยลลี่ชวนผมเดินต่อไป ผ่านสวนสาธารณะ เห็นฝูงเป็ดเล่นน้ำในสระอย่างร่าเริง ที่นี่เขาไม่กินเป็ดกันหรอกครับปล่อยให้มันเป็นอิสระตามธรรมชาติ เรากลับมาทานอาหารกลางวันกันที่โรงเรียนแล้วเยลลี่ลากลับบ้านผมมีความสดชื่นรื่นรมมากเลยขอบคุณเธอมากมายแล้วก็รอท่านผู้อำนวยการมารับไปบ้านในตอนบ่าย มิสเตอร์ฟอนเดอร์สวอนขับรถมารับผมไปเที่ยวตลาด ตลาดก็คล้ายๆบ้านเรานั่นแหละ มีร้านขายเนื้อขายหมูขายผลไม้แต่เขาเป็นระเบียบและสะอาดมาก แล้วท่านก็พาผมไปบ้านท่าน เลี้ยงกาแฟและของว่าง แล้วผมก็กลับมาพักที่โรงเรียน เป็นอันว่าหมดวันด้วยความสนุกสนานมากเลยแหละครับ อ่านต่อตอนหน้านะครับ ฮอลแลนด์ตอนที่แปด เมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยหลับ พอเช้าก็เลยนอนต่อไปเรื่อยๆ ตื่นตอนสิบโมงครึ่ง มีคนมากดออด เปิดประตูก็พบกับแม่บ้านคนใหม่ของกระท่อมที่เป็นห้องครัวและโรงอาหาร เขาบอกว่าชื่อนาน่า ถามว่าทำไมไม่ไปทานอาหารเช้า ก็บอกว่าเพิ่งตื่นไม่ทานแล้ว จะไปทานอาหารกลางวัน ทานอาหารเสร็จเลขาของมิสเตอร์ฟอนเดอร์สวอนที่นัดไว้เมื่อวันศุกร์ว่าจะพาไปเที่ยวตอนบ่ายวันอาทิตย์ เธอชื่อวิลมา เข้าใจว่าเป็นแม่ม่ายแต่ยังสาว เข้าใจว่าเพิ่งหย่ากับสามีที่ลูกสาวอายุเก้าขวบชื่อเมนดี้ แต่ก็มีแฟนใหม่ขับรถมาด้วยกัน เขาพาผมไปเมืองแอมสเตอร์ดัม A M S T E R D A M อัมสเตอร์ดัม เราไปกันสี่คน นั่งรถไปประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาที พาไปนั่งเรือล่องตามแม่น้ำ ประมาณชั่วโมงครึ่ง ตอนลงเรือช่างของเรือก็ถ่ายรูปผู้โดยสารทีละคน เวลาจะขึ้นจากเรือเขาก็นำรูปของแต่ละคนมาให้ดู พอเห็นว่าเป็นรูปของใครเขาก็อยากได้กันทั้งนั้น ผมเองก็ตกเป็นเหยื่อต้องจ่ายเงินค่ารูปถ่ายของตัวเองราคาสามกิลเดอร์ห้าสิบ G I L D E R Gilder เท่ากับดอลลาร์อเมริกันกว่าๆซึ่งแพงทีเดียว เรือก็ผ่านสถานที่สำคัญสถานที่ท่องเที่ยวเช่นมีภัตตาคารใต้น้ำมีบ้านเรือนทิวทัศน์อันสวยงามตลอดริมฝั่งแม่น้ำ เหมือนกับบ้านเรือนในยุโรปทั่วไป ผู้บรรยายก็เป็นนักศึกษามหารายได้ part time P A R T part T I M E time part time พานักท่องเที่ยวชมบ้านเมือง เรือมีหลังคาและผนังเป็นกระจกโดยรอบสวยงาม วันนั้นมีผู้โดยสารเก้าสิบหกคน ต่อมาพวกเขาก็พาผมไปดูบ้านที่ Anna Frank A N N E Anna F R A N K Frank Anna Frank สาวชาวยิวที่มาซ่อนตัวจากตำรวจเยอรมันจะมาจับไปเข้าค่ายแก๊สพิษ ซ่อนตัวตลอดเวลาของสงครามโลกครั้งที่สอง เขียนไดอารี่ D I A R Y Diary สมุดบันทึกเรื่องราวไว้มากมาย ครอบครัวนี้มีสมาชิกแปดคน พ่อแม่พี่น้อง พวกเขาฉลาดทำห้องสมุดเป็นห้องลับ โดยใช้ชั้นหนังสือเป็นที่กำบัง ตำรวจเยอรมันไม่สามารถจะค้นหาได้เลย เพื่อนบ้านก็ช่วยกันปกป้องครอบครัวชาวยิว ทำที่พักได้อย่างลึกลับซับซ้อน รอดมาจนสงครามสงบเป็นระยะเวลาสี่ปี ไม่ได้ออกมาจากห้องสมุดเลย เพื่อนบ้านชาวดัชก็ช่วยจัดหาอาหารมาส่งเลี้ยงดูครอบครัวนี้ ทั้งเด็ก คนหนุ่มสาว คนชรา ช่วยกันปิดบังกันด้วยความสงสารครอบครัวชาวยิว พอสงครามจบสิ้นลง เยอรมนีแพ้สงคราม ชาวดัชจึงเก็บบ้านของ แอนนา ฟรังก์ เอาไว้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์แห่งชาติต่อไป เราก็ขับรถไปที่เมืองที่ชื่อวอรุนดัม เป็นเขื่อนใหญ่มาก เมืองนี้เป็นเมืองโบราณ เขาเก็บหมู่บ้านโบราณนี้ ชาวบ้านก็แต่งตัวแบบคนโบราณแต่สวยงามมาก โดยเฉพาะสาวๆ ใส่เสื้อลูกไม้ ติดกิ๊บเป็นทอง เครื่องประดับหลากสี แต่ผู้ชายมักแต่งตัวด้วยชุดสีดำและใส่รองเท้าไม้ เป็นรูปรองเท้าจริงๆ แต่เป็นไม้ ผมซื้อมาคู่หนึ่ง ใหญ่มาก เท้าพวกเราคนไทยใส่แล้วก็เดินไม่ได้ เพราะใหญ่มากเกินไป เขาใส่ไปเที่ยวไปทำนาทำสวนกันเป็นธรรมดา รองเท้าไม้ที่ผมซื้อมาสีเหลือง ผมลองใส่เท้าลงไปได้สองเท้าเลยล่ะ ผมยังเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกจนถึงปัจจุบันนี้ บ้านของชาวดัชสวยงามมาก มีทั้งเล็กและใหญ่ และมีบ้านคือเรือหลายหลัง มีทั้งเรือยอช เรือเล็ก เรือใหญ่ ทั่วทะเลสาบ น่าดูอย่างยิ่ง นอกจากนั้นผมยังซื้อ Music Box M U S I C Music B O X Box Music Box เป็นรูปกังหันลม เพราะที่ฮอลแลนด์ใช้กังหันลมเพื่อทำไฟฟ้ากันมากเลย แล้วเราก็ไปทานอาหารร่วมกัน แล้วเราก็นั่งรถกลับมายังเมืองอัมสเตอร์ดัม วิลมา นึกขึ้นได้ว่า น้องชายเพิ่งซื้อเรือมาใหม่ เพื่อทำเป็นบ้านพักอาศัยอยู่ในเมืองนี้ เป็นคล้ายเรือนแพบ้านเรา กว่าจะลงไปลงเรือเพื่อจะไปเข้าบ้านก็ลำบากสำหรับผมพอสมควร เพราะต้องเดินไต่ไปตามที่เขาเรียกว่า แก๊งแพลง คือเอาแผ่นเหล็กมาปูเป็นสะพานตั้งแต่ท่าน้ำไปลงเรือ ผมกลัวจะตกลงไปในน้ำ แต่เรือก็ใหญ่เหมือนบ้านใหญ่ๆบนบกนั่นแหละ มีทั้งห้องรับแขก ครัว ห้องอาหาร ห้องน้ำ ห้องนอนหลายห้อง ประมาณสี่หรือห้าห้อง และมีสองชั้น ความยาวของเรือสามสิบฟุต เรือก็ล่ามเอาไว้กับที่เทียบเรือ แต่พอคลื่นใหญ่มาก็รู้สึกเรือไหวโคลงเคลงเหมือนกัน คนไม่เคยอยู่ก็อาจเมาเรือก็ได้ ในเรือก็มีเฟอร์นิเจอร์ เปียโน F U R N I T U R E furniture P I A N O piano furniture piano และเครื่องเรือนต่างๆครบครัน เช่น เครื่องทำน้ำอุ่น heater H E A T E R heater ทีวี วิทยุ เครื่องเล่นแผ่นเสียง เป็นต้น ผมก็ขอให้เล่นเพลงไทยให้พวกเขาฟัง ชอบใจกันมากเลย ใครที่บ้านเป็นเรือถือว่าร่ำรวยหรูหรา แต่รถยนต์ต้องจอดเอาไว้บนบก น้องชายและน้องสะใภ้มีรถคนละคันจอดเอาไว้ข้างบนท่าเรือ ชีวิตความเป็นอยู่น่าอิจฉาสำหรับหลายคน พักอยู่ในเรือ ตื่นเช้าก็ขับรถไปทำงาน ไม่อนาทรร้อนใจอะไรมากนัก แต่คิดไปแล้ว พวกเขาบอกว่าอยู่ในเรือถูกกว่าบ้านบนบกด้วยซ้ำไป น้องชายของวิลมาบอกว่าซื้อเรือนี้ second hand S E C O N D second H A N D hand second hand ราคา หกหมื่น กิลเดอร์ G U I L D E R S guilders นับว่าถูกมาก ราวๆ สามหมื่น ดอลลาร์ บ้านบนบกแพงกว่านี้สามเท่า ได้ความว่าเปียโนเป็นเปียโนเก่าของเจ้าของเรือเก่า เขาจะมาเอาคืนเร็วๆนี้ แล้ววิลมาก็ขับรถมาส่งผมที่เมืองแซส โรงเรียนบัลติเมส วันนี้ก็มีความสุขเพลิดเพลินมาก นอนหลับฝันดีตลอดคืนเลยล่ะครับ อ่านต่อตอนหน้านะครับ